ตุ๊บแชมป์ในปีนี้นะคะสำหรับ All I Want for Christmas is You ของแม่ mariahcarey ค่ะ เสียแชมป์ในปีนี้ร่วงไปอยู่อันดับ 2 บนชาร์ตบิลบอร์ดแล้ว แต่แฟนๆนะคะ ไม่ต้องเสียใจไปเลย เพราะว่าคิดว่าคุณแม่เนี่ยน่าจะกวาดรายได้แบบ passive income ไปมหาศาลแล้ว ซึ่งเพลงที่ไต่อันดับแซงนะคะ มีชื่อว่า Rockin' Around Christmas Tree เป็นเพลงคลาสสิกนะคะ ในช่วงวันหยุดของศิลปินนักร้องวัย 78 ปี Brenda Lee นะคะ เชื่อเลยว่าเมสเตอร์เนี่ยจะต้องคุ้นหูกันแล้วสำหรับเพลงเพลงนี้ Rockin' Around Christmas Tree นะคะของ Brenda Lee เนี่ยถูกปล่อยขึ้นมาในปี 1958 ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเธออายุเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้นนะคะ และยังเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Home Alone อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นเวลากว่า 65 ปีค่ะ กว่าแล้วที่ Rockin' Around Christmas Tree จะได้ขึ้นท็อปอันดับหนึ่ง ทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ Brenda Lee ด้วยนะคะ และที่พิเศษในปีนี้ก็คือ Brenda Lee เนี่ยได้ตัดสินใจนะคะทำมิวสิกวิดีโอครั้งแรก ในวาระฉลองครบรอบ 65 ปีให้แฟนๆ ได้รับชมกันอีกด้วยค่ะ